ครับ เป็นภาพที่งดงามมาก
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมวันนี้กับการแถลงข่าวสื่อมวลชนนะครับ
ที่มีคำถามอยากจะสอบถามท่านผู้บริหารเพิ่มเติมยก
เรื่องของตับเนี่ย ก็โอเค แต่ผมก็ยังว่ามะเร็งกระเพาะหรือ มะเร็งลำไส้ นะครับ จะมีวิธีการตรวจอย่างไร เนื่องจากว่าพฤติของประชาชนทุกวันนี้เนี่ยส่วนมากจะกินของหมักของดองของปิ้งของย่างเยอะนะครับ ก็อยากจะทราบ
อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะแนะนำให้มีการส่องกล้องนะคะถ้าเกิดว่ามีก็จะมีการ แนะนำเป็นรายไปนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะได้การ feedback มาแจ้งนักศึกษาแพทย์เนี่ยใช้เวลานาน workload ค่อนข้างเยอะนะฮะเราปรับแพลตฟอร์มจากกระดาษเนี่ยมาใช้การประเมินผ่าน iPad นะครับเป็น digitalization นะฮะเป็น tablet based checklist แบบนี้นะฮะทำ
จีนนะครับแล้วก็ยังมี University of Health and Science จากประเทศลาวนะครับ ซึ่งทั้ง ห้า สถาบันก็ไม่ได้น้อยนะครับ เมื่อเทียบกับโรงเรียนแพทย์ต่างในในในประเทศนะครับ เอเชียนะยุโรปแล้วก็แอฟริกานะครับ แล้วก็เมื่อ ห้าสิบ ท่านนะครับ แล้วก็จบจากที่เราไปก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ท่านจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่มีความต้องการศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่ค่อนข้างสูงมากนะ
รองคณบดีมาเปิดตัวด้วยเนาะเพราะว่าพี่ๆก็จะเห็นแต่สุดหล่อคณะเยอะมากเนาะคณะแพทย์ในแต่ละกิจกรรม แล้วก็ฟังของพี่ๆน้องๆก็ ตลอดปีก็ท่านคณบดีได้บอกแล้วนะว่าเราได้แถลงข่าวเยอะมากนะคะ ห้าแถลงข่าวเนาะแล้วก็จริงๆในระหว่างนั้นก็ยังจะมี มีข่าวอื่นๆอีกใช่ไหมคะที่เราได้เผยแพร่ออกไป
และก้าวต่อไปในปี
สัญญาใจว่าในปีต่อๆไปเราจะร่วมกันเผยแพร่ข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตบันทึกเป็นวิดีโอเดี๋ยวให้พี่ๆพูดพร้อมกันว่า MED CMU เฮ้ ไปด้วยกัน พร้อมนะครับ พร้อมนะครับทีมสื่อสารองค์กรเราจะบันทึกเป็นวิดีโอนะครับ เดี๋ยวน้องตาให้สัญญาณ ซี เอ็ม ยู เฮ้
แล้วเนาะ
ทันอยู่ทันอยู่อ่ามีคนมีพี่ๆท่านไหนไม่ได้
ฮีเตอร์แบบโฮมไป
อ่าแสดงว่าไอ้เพื่อนโสด
มอบโดย เปิดมีคู่แล้วแฟนเปิดมาอยู่
อ๋อ เย่ ต่อไปครับ
ยินดีด้วยนะคะ
นางโชว์เป็นอะไรดีครับจากเชียงใหม่
เกตออนไลน์
เชียงใหม่เกตออนไลน์ค่ะ
ครับผมและใบที่สามครับผมได้กระเป๋าถือว่าดีเพราะว่าแบบเป็นเป็นเงินทองจะได้ไม่ไหล
ถูกต้อง
อ่าถือว่าเป็นเคล็ด
อ่ะ รางวัลต่อไปค่ะ
เรายังไม่หมดนะเหลืออีกกี่รางวัลครับพี่จี๊บ เหลืออีกสามรางวัลสุดท้ายและอีกหลากหลายเมนู
สามรางวัลค่ะ แต่กาแฟไปซื้อเองนะพี่เมย์นะให้แต่เพิ่ม
อือ อือ
พนักงานและท่านผู้บริหารข้างหลังทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ Happy New Year นะครับ
เย้
ขอบคุณค่ะ และในโอกาสนี้
ขอบคุณท่านคณบดีครับ